เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอพาเอาเอ่อ <coughs> นิสสันนะคะนาวาร่านะคะ ซึ่งสาวกแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับของน้องจ๋าส่วนใหญ่เนี่ยชื่นชอบแล้วก็ตามหากันมาเยอะนะคะ วันนี้น้องจ๋าก็เอาของรถหน่วยงานมาให้ชมนะคะกับ สองจุดห้า อี แอล นะคะ ตัว Black Edition ปี สองพันยี่สิบ นะคะ มาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นเกียร์ออโต้ ถ้าพูดถึงนาวาร่าเนี่ยนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงความอึดเนาะคะ แล้วก็เรื่องออปชันที่รุ่นนี้เขาให้มาเยอะมากจัดหนักจัดเต็มจริงๆ พูดได้ง่ายว่าไม่ห่วงออปชันนั่นเอง วันนี้นะคะได้ไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรค่ะท่านผู้ชม ไมล์ สี่หมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ แล้วได้ถึงปี สองพันยี่สิบ รถเข้าศูนย์ maintenance ตลอด ออปชันก็เยอะไม่สนใจไม่ได้แล้วนะคะ เรื่องราคานี้ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ฟรีดาวน์ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับความ ความขึ้นอยู่กับเครดิตนะคะ แล้วก็รายได้ลูกค้าอาชีพนะคะ ลองปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้ ถ้าใครตามหาคันนี้อยู่นะ ก็เป็นตัวสีเทาดำนะคะ ได้กระจังหน้าหรือว่าตัวไฟโปรเจคเตอร์เนี่ยนะคะ ก็คือมาให้พร้อมเลย ไฟตัดหมอกครบนะคะ แล้วก็ตัว Black Edition ก็คือจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะมีสติกเกอร์คาดตรงกลางเป็นเอกลักษณ์ของเขา ฝากระโปรงหน้าเนี่ยนะคะ อาจจะออกจากป้านๆนิดนึง แต่บอกได้เลยว่าความสวยความทนความถึกเนี่ยไม่ซ้ำใครนะคะ ช่วงล่างแน่นช่วงล่างหนึบ ตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่ชอบบรรทุกหนักนะคะ ค้าขาย ชาวไร่ชาวสวนนะคะ เกษตรกรหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ผู้รับเหมานะ ส่วนใหญ่จะชอบนะคะ รุ่นนี้เพราะว่าบรรทุกเนี่ยยกให้เขาที่หนึ่งเลย เพียงแต่ว่าเป็นแบรนด์รอง ป้ายแดงแพงนะคะ พอมามือสองราคาค่อนข้างจะ save ลงหน่อยนะ ตัวนี้ก็คือราคาลงเยอะนั่นเอง ราคาตอนนี้หรือเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ น้องจ๊ะจ๋าจะพามาชมความสวยความเดิมค่ะท่านผู้ชมนะคะ ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟตาลูกแก้วสวยๆ ใสๆกริบๆเลยนะคะ พร้อมไฟ daylight ไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสวยๆนะคะ ทะเบียนหนึ่งขอไข่ยอผู้หญิง เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด นะคะ ทะเบียนหน้าสวยๆเลยนะคะท่านผู้ชม ไฟหน้าสวยสดใหม่นะคะ รายละเอียดโครงสร้างตัวรถเดิมนะคะ ใครที่ตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ น้องจ๊ะจ๋าก็มีมาให้แล้ว รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋านะคะ หรือว่าบางทีถ้าคุณลูกค้าไม่ได้กดติดตามไว้ เวลาน้องจ๊ะจ๋ามีรถเข้ามาใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้มีการแจ้งเตือนนะ แต่ถ้าคุณลูกค้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือกดติดตามไว้เนี่ย เวลาน้องจ๊ะจ๋าอัปเดตรถใหม่ๆเนี่ยนะคะ เดี๋ยวน้องคลิปน้องจ๋าจะเด้งขึ้นฟีดและแจ้งเตือนลูกค้านะ บางคนอาจจะเห็นช้าไปหน่อยนึง เพราะว่าเพิ่งเห็นฟีดนะคะ เพราะว่าไม่ได้กดติดตามจ๊ะจ๋านะ แต่บอกไว้ก่อนเลยใครเห็นแล้วชอบนะคะ เห็นคันนี้สวยไหมน้อยปีใหม่ราคาดี รีบโทรหาจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด่วนค่ะนะคะ มาดูความสวยนะคะ ก็คือ สีนี้เป็นสีเทาดำก็เป็นสีแท้เดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชมนะคะมาพร้อมคิ้วเนี่ยก็เป็นคิ้วเดิมแท้ standard โรงงานนะถ้าใครยังไม่เคยใช้นาวาร่านะคะลองเปิดใจให้ดูก่อนลองเปิดใจดูก่อนก็ได้ลูกค้ามาเปิดใจมือสองนี่แหละนะคะอยากจะบอกเลยว่าน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยขายรถเกรด A เกรดเดียวนะคะท่านผู้ชมนะดูล้อแม็กได้เลยนะคะล้อแม็กเป็นล้อแม็ก standard โรงงานนะคะแม็กสีดำสกรูหกรูดิสหน้าดำหลังนะคะซีรีส์ยาง สองหกห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบแปด ค่ะนะคะก็ดอกยางคันนี้เดี๋ยวจ๋าเช็คให้วิ่ยางได้ปี สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วค่ะท่านผู้ชมนะตัวรถคันนี้สวยเดิมใหม่กริบเลยนะคะดูคิ้วซุ้มล้อใต้ซุ้มล้อนะคะไม่มีสนิมไม่มีคราบโคลนไม่มีรอยตำหนิเลยนะคะรวมไปถึงนะคะกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าสติกเกอร์แถบสีส้มสะท้อนแสงไฟเลี้ยว แอล อี ดี กล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศากันสาดติดให้ฟิล์ม หกสิบ รอบคัน Smart Entry ครบติดโครเมียมลายแคไอติดลาย Kevlar กันรอยให้เรียบร้อยนะคะบันไดทางขึ้นอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบเลยคือรถวันนี้ที่อาจ๋ามารีวิวให้ดูเนี่ยนะคะก็บอกเลยว่าสภาพอาจจะมีคราบฝุ่นคราบโคลนบ้างนิดนึงไม่ต้องตกใจนะวันที่ลูกค้ามาดูรถเนี่ยรถที่ลูกค้าได้รับจะสวยกว่านี้แน่นอนนะคะตัวเบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะ นะเป็นเบาะหนังแล้วก็ตรงกลางเนี่ยนะคะเป็นกำมะหยี่ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของเขาเลยนะคะท่านผู้ชมนี่หน้าจอกว้างๆนะคะสิบนิ้วเลยนะคะมาพร้อมแอร์ออโต้นะคะน้องจ๊ะจ๋าจะพยายามให้ลูกค้าเห็นความสวยความเดิมความใหม่ของตัวรถนะตัวนี้เนี่ยนะคะท่านผู้ชมนะเขาให้นะคะเราจับบันไดทางขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะมาพร้อมคอนโซลด้านหน้าที่สาวสะอาดสดสวยนะคะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีมองกล้องมองถอยหลังเนี่ยนะคะบอกทิศทางนะคะปรับ แสงออโต้ได้ด้วยนะคะคือเป็นแบรนด์รองที่ให้ออปชันมาเยอะจริงๆนะถ้าพูดถึงเรื่องออปชันแล้วก็พูดถึงยอดขายเนี่ยนาวาร่าเนี่ยสำหรับจ๊ะจ๋าแล้วก็ถือว่ายอดขายอันดับหนึ่งเหมือนกันนะส่วนตัวจ๊ะจ๋านะเพราะว่ากลุ่มลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบนาวาร่าหนึ่งเลยลูกค้าบอกว่าผมเน้นใช้งานครับจ๊ะจ๋าขอเดิมหน่อยขอดีหน่อยราคาไม่แรงมากนะคะแล้วก็สภาพมันดีนะคะแล้วก็ช่วงล่างทนนะคะกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เขาจะชอบคนที่ใช้นาวาร่าจริงๆนะจะไม่แอนตี้เลยนะคะลูกค้าคนที่เขาเคยใช้จริงๆเขาจะไม่เคยเขาจะไม่บ่นเลยนะเขาจะรู้เลยว่านาวาร่าเนี่ยตอบโจทย์การใช้งานของลูกค้ามากนะคะ แอร์หลังนะคะให้ครบแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยนะคะลูกค้าดูได้เลยว่าเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะแท้ standard เนี่ยแก้มเบาะแก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยไม่มีล้มรอยขูดรอยชำรุดรอยรุ่ยก็ไม่มีนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยลูกค้าสังเกตได้เลยนะว่าจะไม่มีรอยเจิมรอยยันหรือว่ารอยสกปรกเลยตรง headroom เพราะว่ารถหน่วยงานส่วนใหญ่เขาจะใช้มือเดียวค่ะท่านผู้ชมนะแล้วก็ใช้น้อยนะถือว่าใช้น้อยนะใช้ สี่หมื่นสี่พัน แสดงว่าแทบจะไม่ได้วิ่งเลยตัวน็อตเนี่ยโครงสร้างต่างๆเนี่ยคุณลูกค้าไม่ต้องพูดถึงค่ะไม่มีขยับแน่นอนเพราะว่า เราคัดรถเกรด A ค่ะท่านผู้ชมนะดูนะคะท่านผู้ชมได้สีเทาดำด้วยได้ทั้งความบึกบึนได้ชุดแต่งจากโรงงานนะคะนี่คือความคุ้มค่าจริงๆที่ลูกค้าได้ไปความเดิมความสดจ๊ะจ๋ามีให้อยู่แล้วแต่วันนี้ไม่รู้ว่าคลิปที่น้องจ๋ารีวิวเนี่ยจะขึ้นดันฟีดของคุณลูกค้าหรือไม่นะนี่นะคะล้อด้านหลังก็ไม่มีรอยเบียดนะคะ dot สี คิว ซี แต้ม mark สีขาวจากโรงงานยังอยู่ครบเลยแล้วช่วงล่างเนี่ยน้องจ๋ากล้าก้มส่องให้ดูนะแทบทุกคันเลยใครที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานหรือว่าเป็น เอฟ ซี ของน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยเวลาน้องจ๊ะจ๋ารีวิวรถเนี่ยคันไหนเข้ามาใหม่คันไหนต้องเก็บได้รายละเอียดคันไหนต้องเก็บงานให้น้องจ๊ะจ๋าจะชี้แจงรายละเอียดชัดเจนเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าชัดเจนตรงไปตรงมานะคะเวลาลูกค้ามาดูรถตัวจริงกับน้องจ๊ะจ๋าจะไม่มีงอแงเลยแม้แต่เคสเดียวเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าตอบชัดเจนค่ะเราเอาความจริงใจคุยกันนะคะลูกค้านะ ส่วน liner น้องจ๋าบอกเลยว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดเนี่ยน้องจ๋าก็ยังก็บอกเลยว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดนะแต่เรื่องโครงสร้างรถเนี่ยมันเดิมนะคะน็อตสะโพกซ้ายสะโพกขวานะคะสภาพเดิมสวยแท้จริงๆนะคะรอยเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนะคะตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะตัวโครงสร้างสวยนะคะท่อเก็บสายไฟนะคะตัวแผ่นพับนะคะแผ่นเชื่อมต่อแผ่นพับบานพับของตัว ฝาท้ายนะคะเชื่อมต่อกับตัวรถนะคะคุณลูกค้าดูได้เลยว่ามันไม่มีรอยถลอกมันไม่มีรอยขันของตัวน็อตนะใครที่ตามหานาวาร่านะคะพร้อมฝาท้ายตูดเป็ดกล้องถอยก็ให้นะคะ ที่ล็อกฝาท้ายก็มีให้คือไม่มีรุ่นไหนให้เยอะขนาดนี้แล้วนะคะพูดถึงกระบะนะนี่นาวาร่าพี่เขาให้มาจัดหนักจัดเต็มเลยนะคะนี่ช่วงล่างนะคะเพลากลางนะคะแหนบไม่มีการเสริมแต่งนะลูกค้าสังเกตได้เลยว่าทำไมนาวาร่าเขาถึงได้ถึงความทนดูดูตัวแหนบเขานะหนาปึ้งเลยนะเปรียบเทียบได้เลยนะกับ revo กับ ดีแม็ก นะ แหนบเขาเนี่ยหนาหนักมากนะคะแล้วก็เหล็กแกร่งทั้งลำนะหนูบอกเลย ล้ออะไหล่ถุงข้อมือครบนะคะท่านผู้ชมนะคะโลโก้ตัว อี แอล ฝาท้ายไฟท้ายไม่มีแตกนะโลโก้ Black Edition ก็ติดมาตั้งติดตั้งมาจากโรงงานคันนี้ถือว่าสวยเลยนะคะบอกเลยว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าน้อยจ๋าถามหาเยอะมากตอนนี้ก็คือน้องก็จ๋า <laughs> เพิ่งได้มีเข้ามารีวิวให้ดูก็ใครรีบใครทันก็ทันเลยนะแต่น้องจ๋าแนะนำเลยว่า ใครนะคะเห็นคลิปนี้แล้วรีบโทรจองด่วนเลยนะคะเรื่องไฟแนนซ์หรืออยากซื้อสดนะคะ ปรึกษาน้องจ๊ะจ๋าก่อนถ้าเรื่องไฟแนนซ์น้องจ๊ะจ๋าจะแนะนำให้นะ อ่ะน้องจ๊ะจ๋ามีสถาบันทางการเงินรองรับมากกว่าถึง สิบสอง สิบสาม สถาบันทางการเงินรองรับลูกค้าทั่วประเทศรองรับลูกค้าทุกอาชีพขอเพียงอาชีพชัดเจนไม่ติดแบ็คลิสต์หรือว่าติดแล้วมีการเคลียร์แล้วลองคุยกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนนะอ่ะโครงสร้างนะคะโครงสร้างเสา A นะคะดูได้เลยแผ่นเพจอยู่จุดเดิมนะคะรถที่น้องจ๋ารีวิวให้เนี่ยนะคะก็คือรถมือสองนะคะท่านผู้ชมนะมันก็อาจจะมีตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆแต่มันไม่ได้ซีเรียสถึงการขับขี่นะ ถ้าธรรมดาค่ะรถมือสองนะคะ เอฟ ซี ของน้องจ๋าส่วนใหญ่เขาเข้าใจ แล้วก็น่ารักทุกๆคนนะคะ เวลามาเลือกซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าไม่ชอบคันนี้ดูคันอื่นได้นะคะ น้องจ๋าให้สิทธิ์เลือกเต็มที่เลย มาดูพวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเนี่ยไม่มีชำรุดไม่มีแตกหักเลยแต่อย่างใดนะ ดูความสวยความเดิมความสดของตัวรถนะคะ ความจริงแล้วนะคะ ดูรีวิวของน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ หรือว่าติดตามน้องจ๊ะจ๋ามานานเนี่ยตามใจลึกๆน้องจ๊ะจ๋าแล้วเนี่ยน้องจ๊ะจ๋าอยากให้ลูกค้าเนี่ยมาสัมผัสมาชมรถด้วยตัวเอง เพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะได้ support บริการดูแลลูกค้าด้วยตัวเองทุกเคสเลยนะคะท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวขอบอกนิดนึงนี่เห็นไหมเนี่ยน้องจ๊ะจ๋าจะบอกเลยคิ้วซุ้มล้อตรงนี้มันจะหลุดออกนะ เพราะว่ามัน แทบจะเป็นอาการประจำรุ่นเลยเนี่ยนะพี่เอ่อนาวาร่าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยคิ้วคิ้วตรงเนี้ยนะคะชอบหลุดแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวน้องจ๋าจะใส่ให้แล้วก็เดี๋ยวเสริมเสริมกาวนะคะให้แน่นกว่านี้นะคะ เพื่อป้องกันหลุดได้ง่าย เวลาลูกค้าไปใช้งานก็ต้องคอยตรวจสอบตรวจตาดูว่าไอ้กาวมันเริ่มเสื่อมสภาพหรือยังเราก็ต้องเสริมกาวเข้าไปได้นะคะ ปัญหาตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้แต่พี่จ๋าแค่บอกว่าเป็นปัญหาประจำรุ่นมันชอบหลุดนะคะ อันนี้คือเจอบ่อยนะ เราเวลาเราขับไปออกจากกระจ๋าเนี่ยก็ค่อยๆเช็คดูเวลาลงรถมาลองขยับดูว่ามันหลวมไหมถ้ามันหลวมปุ๊บก็ใส่กาว สาม เอ็ม ให้นะคะแล้วตัวน้ำยากาวเขาก็จะมีอายุการใช้งานของเขาขอเพียงแค่เราดูแลรักษาบำรุงเขาไปเรื่อยๆนะอ่ะมาดูในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะเห็นไหมว่ามันไม่มีการแปลงนะแหนบหรือว่าตัวน็อตต่างๆเนี่ยนะคะรวมไปถึงตัวล้อเนี่ยอยู่ในสภาพเดิมทั้งหมด นะอยากมาหาน้องจ๋าอยากมาทดลองขับ อยากจะมาสัมผัสรถตัวจริงยินดีได้เลยค่ะ น้องจ๊ะจ๋าอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย หกสิบแปด ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรี น้องจ๋าเปิดทำการทุกวันค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องเกรงใจน้องจ๋ามาทุกวันแน่นอน ถ้ามาหาน้องจ๋าเจอน้องจ๊ะจ๋าแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ชื่นชม แล้วก็ติดตามน้องจ๋าอยู่ต่างจังหวัดนะ อย่าลืมว่าน้องจ๊ะจ๋า support ได้ทั่วประเทศนะคะ support ได้ทั่วประเทศถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถ เตรียมเอกสารรอ ดูรีวิวกับจ๊ะจ๋าแล้ว อยากให้น้องจ๋ารีวิวจุดไหนเพิ่มเติม วิดีโอคอลหาจ๊ะจ๋าเลย เดี๋ยวส่งรูปให้ดู เดี๋ยววิดีโอคอลแบบสดๆให้ดูนะคะ ถ้าชอบแล้วปุ๊บโอนจองเข้ามาค่ะ โอนจองเข้ามาขั้นตอนต่อไปเตรียมเอกสารรอน้องจ๊ะจ๋ามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านถึงเตียงหน้าบ้านเลย ถึงประตูหน้าบ้านเตรียมน้ำเย็นๆรอปากการอเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ได้เลยนะบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ลูกค้านะสำหรับการส่งรถสไลด์ถามว่ามันมีไหมมีนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋า support ให้ได้แค่หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกเท่านั้น แต่ความจริงๆแล้วน้องจ๊ะจ๋าอยากให้ลูกค้าเนี่ยมารับรถด้วยตัวเองเพราะว่าจะได้ test drive test รถขับกลับด้วยเพราะว่าน้องจ๋ามี warranty ให้นะ เรารับประกันเรื่องโครงสร้างให้นะ เรื่องบริการหลังการขายเรา support ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเกรงใจนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์พร้อมๆกันนะคะ ว่าคันนี้สวยแล้วน่าใช้ยังไงนะคะท่านผู้ชมบอกว่าสวยมากไมล์ก็แค่ สี่หมื่น ราคาก็ไม่ถึง ห้าแสน ได้ปี ยี่สิบ ด้วย ค่ะนะคะ เรามาดูในส่วนของตัวฝาครอบเครื่องนะคะท่านผู้ชมนะคะฝาครอบเครื่องนะคะฝาครอบเครื่องเดิมนะคะเครื่องยนต์เราจะไม่มีการแปลงอยู่แล้วนะคะ เครื่องยนต์นะจะไม่มีรอยซึมรอยหยดของน้ำมันเครื่องนะคะท่านผู้ชมนะคะน็อตแก้มซ้ายแก้มขวานะคะ ไม่มีแกะไม่มีถอดนะคะท่านผู้ชมนะคะรอยเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพเดิมสวยสมบูรณ์แบบนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะท่านผู้ชมสภาพสวยเดิมนะคะใครที่ตามหาใครที่สนใจรถรุ่นนี้อยู่นะคะท่านผู้ชมนะคะเข้ามาดูตัวจริงได้เลยนะดู คิว อาร์ code ติดตัวเครื่องยนต์ดูตัวน็อตต่างๆนะคะท่านผู้ชมนะคะปั๊ม เอ บี เอส สีรอยแต้มไม้จากโรงงานอยู่ครบแบตเตอรี่นะคะนี่เลยเพิ่งเปลี่ยนตอนเดือนหกนี้เองนะคะเพิ่งเปลี่ยนตอนเดือนหกนี้เองปีหกแปดนะเห็นไหมลูกค้าไม่ต้องกลัวว่ารถของน้องจ๋าที่ได้ไปนะคะเป็นรถพร้อมใช้พร้อมขับแน่นอนนะคะน็อตฝากระโปรงไม่มีขยับเลยนะคะดูได้เลยนี่นะคะชัดๆเลยนะเข้ามาจ้าจ๋าที่เพชรยนต์ได้เลยสำหรับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอานะคะป้าป้าลุงลุงทั้งหลายนะอยากได้รถสวยนึกถึงน้องจ้าจ๋าเพชรยนต์นะคะโดยเฉพาะกระบะนะคะไม่ว่าจะเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนะคะน้องจ้าจ๋าพร้อมเสิร์ฟนะคะถึงที่ถึงหน้าบ้านค่ะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะถ้าชอบคันนี้โอนจองเข้ามาได้เลยบัญชีบริษัทคุณวชิระณรงค์เพชรเดี๋ยวน้องจ้าจ๋าส่งเลขบัญชีให้นะคะรถคันนี้เป็นของของคุณลูกค้าทันทีถ้าคุณลูกค้าจองเข้ามาก่อนถ้าไม่จองเท่ากับไม่เจอนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ